สวัสดีครับ นี่ก็จิ้งหรีดนะครับที่ฟักไปแล้วนะครับสองวันนะครับ ก็คือเมื่อวานกับวันนี้นะครับ นี่ นะครับ ที่ผมใส่ใบตองก็ป้องกันไม่ให้จิ้งหรีดขาดน้ำนะครับ นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะเอาอาหารกับ น้ำนะครับ นะครับเอ่อให้เขากินนะครับ นะครับนั่นคือ ไอ้ที่ที่ดำๆนั่นคือที่เขาลอกคราบนะครับ นะครับ ที่เขาลอกคราบนะครับ นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเอาน้ำกับอาหารให้มันกินนะครับ นี่นะครับ ผมก็ให้ หัวอาหารแล้วนะครับนี่ นะครับ ตรงนี้ก็ ผ้านะครับที่ผมชุบกับ น้ำครับ ให้จิ้งหรีดกินนะครับ นี่ก็หัวอาหารนะครับ ซึ่งพอผมเอาหัวอาหารไก่นะครับ ให้กินนะครับ นะครับ นี่ นะครับ ก็คงระวังระวังนะครับที่จิ้งหรีดฟักใหม่นะครับ ก็คือ ไม่ให้จิ้งหรีดขาดน้ำนะครับ นะครับ ป้องกัน เอ่อไม่ให้จิ้งหรีดขาดน้ำก็คือผมจะเอาใบตองนะครับ นี่นะครับวางไว้นะครับเพราะว่าในใบตองนะครับมันจะมีน้ำนะครับ นะครับ วิธีนี้ก็ช่วยเรื่องจิ้งหรีดขาดน้ำได้นะครับ นะครับ นี่นะครับช่วงนี้ก็ช่วงได้เกิดถึง นะครับ ไม่ให้จิ้งหรีดขาดน้ำนะครับเพราะว่าถ้าถ้าจิ้งหรีดขาดน้ำปั๊บ จิ้งหรีดก็ตายนะครับ นะครับส่วนส่วนอาหารก็ จะก็ไม่ไม่ไม่ต้องให้เยอะนะครับ นะครับเพราะว่าช่วงนี้จิ้งหรีดเขากินน้อยนิดดูนะครับมันตัวเล็ก นะครับ แต่ห้ามขาดน้ำโดยโดยเด็ดขาดนะครับ นะครับห้ามขาดน้ำนะครับช่วงจิ้งหรีดฟักใหม่นะครับ ข้อควรระวังสำคัญเลยก็คือไม่ให้จิ้งหรีดขาดน้ำนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะอัปเดต ทุกๆช่วงวัยของจิ้งหรีดนะครับให้ทุกๆคน ดูนะครับ นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับก็สวัสดีครับ